สวัสดีครับ วันนี้พบกับเมนู Mexican Mama ครับ มาดูส่วนผสมกันเลยครับ มีเตกิล่าครับ Apricot Brandy Liqueur น้ำส้มครับ น้ำสับปะรด Sweet and Sour Mix Grenadine Syrup กะทิครับ เสิร์ฟในแก้ว long drink เรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ ก่อนอื่นนำ mixing glass หงายขึ้นมาครับรินส่วนผสมแรกเข้าไป เป็นเทกิล่าครับ 45 ml ครับ จากนั้นตามด้วยส่วนผสมที่ 2 ครับ เป็น Apricot Brandy Liqueur ครับ 15 ml ครับ น้ำผลไม้ตัวแรกเป็นน้ำส้มครับ 45 ml ครับ น้ำสับปะรดอีก 45 ml ครับ Sweet and Sour Mix 30 ml ครับ Grenadine Syrup อีก 15 ml ครับ น้ำหวานกลิ่นทับทิมนะครับ จากนั้นส่วนผสมสุดท้ายครับ เป็น Coconut Cream ครับ หรือน้ำกะทินั่นเองครับ 30 ml ครับ เอาช้อนบาร์มาเช็คส่วนผสม balance ครับ แตะที่หลังมือชิม อร่อยครับ เติมน้ำแข็งให้เต็ม mixing glass เลยครับ เรียบร้อยครับ ประกบ bottle shaker ครับเขย่าให้ส่วนผสมเข้ากัน เรียบร้อยครับ เอาช้อนบาร์ชิมส่วนผสมอีกครั้งก่อนเสิร์ฟลงสู่แก้วครับ เอาแก้ว long drink ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วครับ จากนั้นวาง cocktail strainer ครับ วางด้านบน รินส่วนผสมทั้งหมดลงสู่แก้ว เรียบร้อยครับ ตกแต่งให้สวยงามครับ ใช้เป็น Orange Dehydrate ครับ ตกแต่งคู่กับโรสแมรี่ครับ แทงลงไป นี่ครับ ปักลงไปเลยนะฮะ จากนั้นใช้เป็น edible flower ครับ อีกสักหนึ่งดอกครับ ตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไป ปักลงไปบนส้มเลย แทงลงไปเลย จึ๊ก โอเคครับ เรียบร้อยสวยงาม วางลงบนปากแก้วครับ เป็น decoration เสิร์ฟคู่กับหลอด 2 อันครับ สวยงามครับ เรียบร้อย ชิมสักหน่อย อร่อยครับ sweet creamy fruity ครับ เมนู Mexican Mama พร้อมเสิร์ฟครับ